เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบแนนไหมคะ ปลูกถั่วปลูกเท่าไหร่ ดอกก็ไม่ค่อยออก ฝักก็ไม่ค่อยติดค่ะ งามได้แต่ใบ วันนี้แนนได้มีวิธีนี้นะคะ มาบอกเพื่อนๆ แล้วก็แนนทดลองแล้วได้ผลจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเลยค่ะ ว่าทำวิธีไหนให้ ผักเราออกดอกนะคะ แล้วก็ติดผลค่ะ สวัสดีค่ะ ฝึกปลูกหัดทำไปกับ Nan's Diary ค่ะ ตอนนี้ต้นถั่วฝักยาวได้เวลาที่จะออกดอกออกผลแล้ว แต่ว่าดกแต่ใบนะคะ ใบงามดกเหลือเกิน แล้วก็มีคนแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เขาออกดอกนะคะ ให้เด็ดใบออก วันนี้แนนก็จะมาเด็ดใบต้นถั่วค้างหรือว่าถั่วฝักยาวออกนะคะ นี่นะคะจะให้ดูใบ ใบนี้คือใหญ่มากๆ ใหญ่เท่ามือเลย เดี๋ยววันนี้แนนจะเด็ดใบออกนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลไปพร้อมกันเลยละนะคะ ในคลิปนี้ นี่นะคะ ใบถั่วใบใหญ่จริงค่ะ เดี๋ยวเก็บใบถั่วก่อนนะ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างต้นถั่วเนี่ย แนนก็จะปลูก เอ่อ เป็นพวก หัวไชเท้าไว้นะคะ หัวไชเท้านี่พอไม่ได้แดดปุ๊บ เขาจะไม่ลงหัวเลย แล้วก็ต้นแขกแก่นอ่ะ เราก็จะมาเด็ดใบข้างล่างนะคะ ดูสิเด็ดแบบจนมือดำเลย <laughs> มีแต่ยาง มันเป็นยาง เอ่อ อันนี้นะคะ ยางพวกถั่วพวกอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเด็ดใบถั่วก็เด็ดพอประมาณนะคะ ไม่ได้เด็ดหมดนะ เพราะว่าเราจะเหลือเอาไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงบ้างนะคะ แต่จะเน้น แนนจะเน้นช่วงโคนให้โป่งค่ะ เพราะว่าช่วงโคนเขา เอ่อ มีหัวไชเท้าอยู่ด้านล่างนะคะ หลังจากเด็ดใบถั่วแล้วก็โป่งโล่งเลยนะคะ ในฟอกกี้นี้ก็จะเป็นฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดผสมกันนะคะ เป็นซุปเปอร์ฮอร์โมน เดี๋ยวจะนำมาฉีดพ่นต้นถั่วนะคะ เร่งดอกนะคะ ให้เขาออกดอกเนาะ บริเวณข้างบนเนี่ยแนนไม่ค่อยได้เอาใบออกนะคะ ส่วนใหญ่จะเอาใบช่วงด้านล่างแล้วก็ด้านกลางออก แล้วก็ฉีดเผื่อต้นมะระไปด้วยเลย ต้นมะระก็โดนแมลงวันลายเจาะค่ะ ยังไม่ทันโตเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ยังไม่ทันโตเลย แดงซะละ ต้องหาอะไรมาห่อก็จะดีนะคะ วันนี้ก็ครบหนึ่งสัปดาห์ที่เราเด็ดใบออกแล้วก็ฉีดด้วยฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดผสมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เขาก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ นี่ มีดอกไม่พอ ฝักเริ่มออกแล้วด้วย เพราะว่าถั่วเวลาออกดอกเนี่ย เขาก็จะ เอ่อ โตเร็วนะคะ อันนี้ฝักนะคะเนี่ย น้อยๆเนี่ยค่ะ เนี่ยออกดอกเต็มเลย โอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ นี่ต้องอันนี้สิ อันนี้เป็นฝักแล้ว ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะ อีกนิดนึงเดี๋ยวรอให้เขาใหญ่แล้วก็ยาวอีกนิดนึง นี่อันนี้ก็มีฝักนะคะ เป็นถั่วลายๆนะ เป็นถั่วฝักยาวแต่ลายๆหน่อย โหฝักออกเยอะเลยนะเนี่ย ดูสิ นี่อันนี้ก็ฝักถั่วนะคะ เห็นไหมดอก ตาดอกเริ่มออกกันเยอะเลย นี่ตรงนี้นี่ เห็นไหมตุ่มน้อยๆ ตุ่มน้อยๆนี่เต็มเลยนะคะ แนนฉีดพ่นด้วย น้ำหมัก แนนฉีดพ่นด้วย เอ่อ เป็นฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดนะคะ ฉีดไปสองรอบเองนะคะ หนึ่งสัปดาห์เนี่ยฉีดไปแค่สองครั้งเอง ตาดอกก็ขึ้นมาไม่ใช่เฉพาะแค่ถั่วนะคะ เดี๋ยวมาดู เอ่อ ต้นอันนี้กันบ้าง เอ่อ มะระนะคะ นี่มะระก็มีดอกแล้ว นี่ นี่ อันนี้ดอกตัวเมียนะคะ เดี๋ยวจะเอาดอกตัวผู้มาผสม เขาจะได้ติดนะคะ เขาจะได้ติดผลนะ อันนี้เป็นดอกตัว ตัวเมียนะคะ อันนี้ก็น่าจะโดนแมลง แมลงต่อยนะคะ ลูกผิดรูปไปเลย นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมตุ่มดอกเริ่มขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกตัวผู้นะคะ เดี๋ยวแนนจะมาจุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มกับดอกตัวเมีย นี่นะคะ จุ่มๆแบบนี้เมื่อกี้เราเด็ดดอกตัวผู้มาแล้วก็เด็ดกลีบดอกเขาออกนะคะ แล้วก็เอามาจุ่มกันแบบนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการผสมเกสรนะคะ ฟักทองก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ ฟักทองก็ใช้แบบนี้นะคะ ผสมเกสรแบบนี้ ตอนนี้กำลังเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราดูฝั่งโน้นเนาะที่มีฝักอะค่ะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ อันนี้เป็นมะระนะคะ มะระเขาก็เลื้อยมา มะระก็ออกดอกด้วยนะ เพราะว่าแนนฉีดเข้าไปด้วย เห็นไหมคะ มีดอก เห็นดอกไหมเอ่ย แต่ตอนนี้เริ่มมีมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีมดนี่คือสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือเพลี้ยค่ะ นี่นะคะ มันจะมีมดบริเวณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย บริเวณนี้นะเมื่อกี้นี้ อ่า เราต้องระวังเพลี้ย อันนี้ก็คือ ฝักนะคะ อันนี้คือฝักถั่วนะ ติดแล้วสองอัน สองสองฝัก อืม เห็นไหมแนนปลูกได้ กี่ต้นเองเนี่ย สิบต้นได้หรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ ก็ทยอยเก็บกินนี่ โห หุย อันนี้ฝักเต็มเลยอะ นี่ มีแต่ฝักนะคะเนี่ย ฝักถั่ว หนึ่งสัปดาห์เห็นผลชัดเจน เนี่ย อันนี้เดี๋ยวก็เก็บได้แล้ว รอให้ใหญ่อีกนิดนึง อีกสักวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าถั่วนี่คือเวลาเขาติดฝักแบบนี้นะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ สองสามวันได้ได้กินแล้วนะคะ แบบเนี้ย นี่ติดฝั่งนี้ติดเยอะเลยอะโอ้ ฝั่งโน้นยังไม่เท่าไหร่นะ พอมาดูฝั่งนี้นี่เยอะมาก ลองทำตามดูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ Subscribe เอาไว้ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nan's Diary ในการทำผักเกษตรอินทรีย์ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย